กระเป๋า tote bag รุ่น T หกเก้าสอง นะคะ รุ่นนี้จะเป็นกระเป๋าสะพายข้างค่ะ ที่จุของได้เยอะนะคะ แต่ว่าขนาดกำลังดีไม่ใหญ่เทอะทะจนเกินไปค่ะ ตัวลายกระเป๋านะคะ จะเป็นลาย RaviRavi แบบนี้นะคะ ด้านนอกของกระเป๋านะคะ จะมีช่องแบ่งสองช่องด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ด้านขวาแบบนี้ค่ะ จะเป็นช่องเปิดนะคะ ที่มีขนาดกว้างนะคะ สามารถใส่เป็นขวดน้ำขวดเล็กนะคะ หรือว่าร่มพับที่เปียกๆได้เลยนะคะ น้ำเนี่ยไม่ซึมเข้าไปในกระเป๋าช่องหลักค่ะ กระเป๋ารุ่นนี้นะคะ เป็นทรงอาโอริด้วยค่ะ ก็คือจะมีช่องด้านข้างตรงสายกระเป๋านะคะ ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาแบบนี้เลยค่ะหนึ่งนะคะ จะเป็นช่องเปิดโล่งๆแบบนี้ค่ะ แต่ว่าจะซ่อนฟังก์ชันนะคะ เอาไว้ตรงนี้เลยค่ะ จะเป็นช่องสำหรับใส่สมาร์ทโฟนนะคะ ตัวฝาเนี่ยมันจะครอบกันอยู่ค่ะ ถ้าเราใส่โทรศัพท์เข้าไปแล้วกระเป๋าคว่ำแบบนี้นะคะ หรือกระเป๋าร่วงเนี่ย โทรศัพท์เนี่ยก็จะไม่หล่นออกมาค่ะ แล้วก็ช่องค่อนข้างกว้างนะคะ สามารถใส่โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะคะ รุ่น Pro Max ได้ด้วยค่ะค่ะ เรามาดูช่องฝั่งนี้นะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ ไซส์เนี่ยก็จะเท่ากับตัวกระเป๋าเต็มใบแบบนี้เลยนะคะ สามารถจุของได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ของที่ต้องหยิบใช้บ่อยๆ เช่นผ้าเช็ดหน้านะคะ กระดาษทิชชู่หรือว่าสมุดโน้ตเล็กๆนะคะ ก็ใส่ในช่องนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีฟังก์ชันจะมีเป็นที่ใส่บัตรนะคะ อยู่ฝั่งนี้ ที่ใส่เหรียญนะคะ แล้วก็ที่ติดกุญแจที่สามารถดึงออกไปไขแล้วก็กลับมาติดที่เดิมได้ค่ะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้เล็กๆนะคะ ยังมีเป็นที่เสียบปากกาแบบยางยืดด้วยค่ะ หลักของกระเป๋านะคะ จะเป็นซิปคู่แบบนี้ค่ะสะพายด้านซ้ายหรือสะพายด้านขวานะคะ ก็เปิดได้ง่ายดายเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวซิปเนี่ยยังยาวเลยปากกระเป๋าออกมานะคะทำให้เราสามารถเปิดแล้วก็มองเห็นลึกเข้าไปถึงก้นกระเป๋าด้านล่างเลยค่ะ ตัวฟังก์ชันนะคะ ก็จะมีเป็นช่องแบ่งนะคะ ช่องซิปแบบนี้กว้างเท่าตัวกระเป๋าหนึ่งช่องค่ะ เอาไว้ใส่แบ่งใส่เอกสารสำคัญนะคะ สมุดบัญชีธนาคาร หรือว่ากระเป๋าสตางค์ในช่องนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นช่องแบ่งทรงสูงแบบนี้ค่ะ ช่องค่อนข้างกว้างแล้วก็มีความลึกนะคะสำหรับใส่ของทรงกระบอกเช่นกล่องแว่นตานะคะ หรือหรือของต่างๆที่ไม่อยากให้มันล้มไปมาก็ใส่ในช่องนี้ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตรงนี้ยังมีการทำเป็นผ้าตาข่ายเนื้อเหนียวเป็นพิเศษนะคะทำให้เราสามารถมองเห็นของที่อยู่ตรงลึกๆของก้นกระเป๋าได้ด้วยค่ะ ด้านล่างของฐานกระเป๋านะคะ จะมีเป็นช่องลับใต้ฐานกระเป๋าค่ะ จะมีความกว้างแล้วก็ใหญ่แบบนี้เลยนะคะสำหรับใส่พาสปอร์ตนะคะ หรือว่าเงินสดสำรองของสำคัญต่างๆ ได้ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวฐานนะคะมีความแข็งแรงค่ะ กระเป๋านะคะจะเป็นทรงเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็ไม่เหลี่ยมจนเกินไปค่ะ สามารถใส่เอกสารขนาด เอ สี่ ได้นะคะ เรียกได้ว่าฟังก์ชันครบครันมากๆเลยค่ะ